บ่อวินลิขิตราษฎร์บำรุงครับกับผมนายณัฐวุฒิชาลี วันนี้นะครับได้รู้สึกเป็นเกียรติบาลและการกู้ชีพเบื้องต้น Basic First Aid and CPR Course นะครับ ซึ่งวันนี้ 66 ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเรียนเชิญอ่า
บ้านบ่อวิน ลิขิตราษฎร์บำรุง พนักงานบริษัท GJ Steel จำกัดมหาชน แล้วก็คณะครูนักเรียนทุกคนนะครับ
บุคคล และธุรการ คณะผู้บริหาร บริษัท จีเจสตีล จำกัด มหาชน
ร่วมมือกับทางศีลธรรมสมาคมบ้านบึงนะครับ จุดบ่อวิน แล้วก็โรงเรียนบ้านบ่อวิน
ดี ที่ทางบริษัท จีเจเอส สตีล มหาชน จำกัด
พร้อมที่จะได้รับความรู้และความสนุกสนานหรือยังครับ
พูดดังๆประเมินสถานการณ์ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ปากลุงไม่ใช่ปากใช้มืออย่างเดียว มือชี้ปากย้ำท่องดังๆไม่เปียกน้ำจำได้ไหม เอาอีกหนึ่งรอบกางแขนไว้
โดยสารขนส่งขนส่งสิ่งของนะครับ ต้องใช้เสื้อชูชีพตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับจะต่างจากลักษณะแรก ตัวนี้จะเป็นเสื้อชูชีพสำหรับจับมาให้เหมือนเพื่อนดึงมาให้เหมือนเพื่อนดึงมาให้เหมือนเพื่อน
ที่จังหวะหนึ่งสองสามอย่างนี้นะเราต้องตึงแบบนี้อ่า เราแข็งแรงดีนะ คุณครูเราถ่ายรูปอยู่เห็นไหมสถานการณ์ปลอดภัยจำได้หรือยังอ่าจำได้มาด้วยจำได้ไหมพูดเองหนึ่งครั้งจำได้ไหมครับ ใจเดียวสามสิบวินาที.